สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORN สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีปรับขนาดตัวอักษรข้อความในแชท Line นะครับซึ่งก็เหมาะสำหรับคนที่สายตาไม่ดีนะครับบางทีข้อความในแชท Line มันตัวเล็กอ่ะบางทีมันอ่านลำบากเนาะเราจะทำการปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับอันดับแรกเราก็เข้าไปในส่วนของแอป Line โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของขนาดของข้อความห้องแชท Line ก่อนนะครับเราเข้าไปที่ห้องแชท Line เพื่อนเลย น่านะครับข้อความก็จะประมาณนี้นะฮะ เขาเรียกว่าขนาดนะครับขนาดของตัวอักษรก็จะประมาณนี้บางทีคนสายตาไม่ดีนะครับอาจจะมองแล้วนะครับมองไม่ค่อยเห็นอะไรประมาณนี้สามารถที่จะปรับให้มันใหญ่ขึ้นได้นะครับวิธีทำก็คือเดี๋ยวก่อน back ออกจากในส่วนห้องแชทก่อนนะครับ back ออกไป แล้วก็ไปที่หน้าหลักครับ ไปที่เมนู รูปฟันเฟืองหรือว่าการตั้งค่า หลังจากนั้นปัดขึ้นครับ มาแตะตรงคำว่าแชท ปึ๊บ มาดูตรงนี้เลยครับขนาดตัวอักษร นะครับเราแตะเข้าไปเลย มันจะมี3ระดับด้วยกันนะฮะเล็กกลางใหญ่ใหญ่มากนะครับตอนเนี้ย ผมใช้ในส่วนของนะฮะตัวอักษรระดับกลางนะครับผมจะทำการปรับให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเอาใหญ่มากเลยนะครับแล้วแตะไปปุ๊บ โอเคแค่นี้เองนะครับเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราไปดูที่ ห้องแชทไปดูข้อความว่ามันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าครับนะ back กลับไป back กลับไป ไปที่ห้องแชทครับ ไปที่ห้องแชทเพื่อน นี่ครับ ใหญ่เริ่มเทิ่มเลยคุณผู้ชมนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่สายตาไม่ดีนะครับคุณผู้ชมนะฮะ และนี่ก็คือวิธีการปรับขนาดตัวอักษรข้อความในแชท Line นั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ